รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคครับวันนี้มาอยู่ที่วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเหตุการณ์ที่เรามาที่นี่ครับเพราะว่าเราจะมาติดตามเรื่องของการส่งเสริมครับ1จังหวัด1เมนูอาหารถิ่นนะครับที่บอกว่าเป็นเมนูที่ทุกคนให้ความสนใจกันมาก ในทุกจังหวัดมีเมนูที่มีการประกาศและหลายเมนูบอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อบางเมนูบอกว่าเคยได้ยินชื่อแต่ไม่ค่อยได้ทานเลย ตามคอนเซปต์เลยครับเมนูที่จะหายไปนั่นเองนะครับเราจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อมาติดตามรายละเอียดของการส่งเสริมเมนูที่รับการยกย่องและก็เชิดชูที่อุบลราชธานีนั่นคือลาบหมาน้อยนั่นเองแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรจุดเริ่มต้นจะเป็นอย่างไรบ้างคุยกันกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆโครงการนี้ถือว่าเรามาเหมือนเอาเมนูที่จะหายไป
ค่ะ
คืออาจจะเคยมีคนสูงอายุหลายท่านบอกว่าอุ้ยเคยทานเคยมีในพื้นที่ แต่ด้วยวัฒนธรรมด้วยการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง เมนูต่างเริ่มหายกันไป
ค่ะ
อยากให้ท่านวัฒนธรรมช่วยย้อนกลับไปสักนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของการที่จะกำเนิดหรือการมีโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ค่ะก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะได้มีโครงการเกิดขึ้นมาโดยการดำเนินการคัดเลือก1เมนู 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น โดยภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของความเป็นไทย ที่เราพูดว่ารสชาติที่จะหายไป The Lost of Taste ประจำปี 2566 ค่ะ ก็โดยวัตถุประสงค์เพื่อศึกษารายละเอียดของประวัติศาสตร์ของอาหารไทยและอาหารถิ่น แล้วก็ดูความสัมพันธ์ของวิถีคนไทย วิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับการกินนะคะ รวมทั้งรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับอาหาร เพื่อที่จะเป็นสาระในการเผยแพร่ข้อมูลท้องถิ่น และมีการต่อยอด สมุนไพรไทย ซึ่งมีสรรพคุณในการที่ส่งเสริมให้ มรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นไปสู่ เด็กและเยาวชนในต่อไปนะคะ ก็อีกทั้งมีการตระหนักที่จะให้เกิดความภาคภูมิใจ
ครับ
ในเรื่องของภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ กระตุ้นให้เกิดการยกระดับอาหารขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารจานเด็ดที่ต้องชิมของแต่ละจังหวัดนะคะ
อืม
โดยผลักดันให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์สู่การท่องเที่ยว เอาวิธีการกินอาหารเนี่ยมายกย่องเพื่อจะให้เกิดรายได้ขึ้นในชุมชนค่ะ
อืมครับผมจริงๆโครงการนี้คือเป็นครั้งแรกไหม
เป็นครั้งแรกเป็นปีแรกที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจังหวัดได้ดำเนินการขึ้นมาค่ะ
พอมีการทาง กระทรวงวัฒนธรรมเป็นแม่งานใหญ่ในการที่จะบอกจุดเริ่มต้นในการที่จะให้ทุกจังหวัดเนี่ยคัดเลือกมาพอโครงการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ต้องต่อยอดมาที่แต่ละจังหวัด
วัฒนธรรมค่ะ
พอถึงจังหวัดเสร็จปุ๊บกระบวนการเป็นไงต่อครับเพราะว่าโหเป็นเรื่องที่ งานหนักพอสมควรที่ในจังหวัดเองจะต้องไปค้นหา เพราะเมนูนี้เราก็โอ้โหเสียดายเมนูนี้ก็อยากจะเชิดชูก็มีกระบวนการในพื้นที่ยังไงบ้างครับเพื่อเราจะเลือกหนึ่งเดียวเพื่อจะส่งไปให้ได้หนึ่งเดียวออกมาเป็นของตัวแทนของจังหวัดแล้วก็มีการเชิดชูขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะก็พอเราระดับนโยบายในการคัดเลือกนะคะจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เครือข่ายทางวัฒนธรรมเครือข่ายสถานประกอบการหรือปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยช่วยนำเสนอข้อมูลเพื่อจะเข้าร่วมการพิจารณาที่จะคัดเลือกเป็น1จังหวัด1เมนูอาหารพื้นถิ่น ดังนั้นเราก็ได้มีการเชิญชวนประกาศเชิญชวนให้การส่งข้อมูลเข้ามา
ครับ
โดยให้นักวิชาการผู้ประสานงานอำเภอเนี่ยเข้าไปประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อีกทั้งมีการประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมของจังหวัดและอำเภอแต่ละอำเภอ โดยขอความร่วมมือให้สภาวัฒนธรรมอำเภอเนี่ยสรรหาคัดเลือกในพื้นที่อย่างน้อยอำเภอละ1 เมนู
อืม ครับ
ซึ่งได้มีการนำเสนอมาจำนวน33 เมนูให้คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก ในรูปแบบ
ถือว่าเกินเป้าถ้ามองอย่างนี้ถือว่าเกินเป้าอุบลราชธานีมี
ค่ะ ค่ะ 25 อำเภอค่ะ
25 อำเภอ ถือว่าเกินเป้าที่เราคาดการไว้
ค่ะก็ถือว่าได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากเครือข่ายรวมทั้งสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกระดับ สภาวัฒนธรรมเรามีระดับตำบลอำเภอและก็จังหวัด
ครับ
ซึ่งเราก็ขอความร่วมมือให้ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเนี่ยได้ปรึกษาหารือกับในพื้นที่คัดเลือกขึ้นมาอย่างน้อยหนึ่งแต่อย่างน้อยหนึ่งเนี่ยยังมีสถานประกอบการที่ร้านอาหารก็เสนอเพิ่มมาอีกกลายเป็นว่าเราได้เมนูมา33เมนูให้คณะกรรมการระดับจังหวัดได้พิจารณาค่ะ
ครับ หลังจากได้33เมนูมาละโอ้เป็นโจทย์ใหญ่พออีก
ค่ะ
เหมือนที่บอกไปคือกระบวนการกว่าจะคัดเนี่ยโอ้โหยากพอสมควรแล้วเรามีกระบวนการ
ค่ะ
process การทำงานของคณะกรรมการในพื้นที่
ค่ะ
คอยคัดสรรในแต่ละพื้นที่มาเสนอละแต่กระบวนการไปคือต้องมาคัดต้องมาดูแต่ละรายละเอียดของแต่ละเมนูกันด้วย
ค่ะ
พอหลังจากได้33เมนูเราทำงานกันต่อยังไงบ้างฮะเพื่อจะได้
ค่ะ
เมนู ตัวแทนส่งไปที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อจะกระบวนการคัดเลือก
ค่ะก็ในส่วนนี้เราก็ได้มีคณะกรรมการเราแต่งตั้งคณะกรรมการในรูปแบบของคณะกรรมการที่จะมีพิจารณาคัดเลือกโดยที่มีท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะเป็นประธานคณะกรรมการมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารจากมหาลัย
ครับ
อุบลราชธานีและก็มหาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารของเชฟของอุบลราชธานีอย่างเชฟมืออาชีพร้านประกอบการร้านหมกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหัวหน้าภาควิชาอาหารและโภชนาการของวิทยาลัยอาชีวะอุบลราชธานีรวมเป็นคณะกรรมการรวมทั้งท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ได้ให้ความกรุณาไปเป็นกรรมการร่วมด้วยหลักเกณฑ์ในการพิจารณาในวันนั้นนะคะก็มีหลักเกณฑ์หรือเกณฑ์ในการให้คะแนนอยู่5ด้านด้วยกัน เราจะมองถึงว่าอาหารนั้นมีวัตถุดิบในท้องถิ่นที่สำคัญนะคะและมีเป็นอาหารที่เป็นการรณรงค์เรื่องการสิ่งแวดล้อมอันนี้อยู่ที่20คะแนนนะคะและมีวิธีการปรุงเคล็ดลับประวัติความเป็นมาอีก20คะแนน
ครับ
มีเรื่อง คุณลักษณะของด้านสุขภาพมีประโยชน์ด้านสุขภาพโภชนาการและเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็จะเป็น20คะแนน
ครับ
ด้านการสืบสานถ่ายทอดเคยมีเรื่องเล่าเรื่องราวมาบ้างหรือเปล่าเนี่ยค่ะ20คะแนนแล้วอาหารชนิดนั้นหรือเมนูนั้นสามารถที่จะเผยแพร่พัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างให้เกิดรายได้ขึ้นกับชุมชนหรือไม่อีก20คะแนนอันนี้เป็นเกณฑ์ที่คณะกรรมการในวันนั้นได้ร่วมกันพิจารณาตามหลักเกณฑ์แล้วคัดเลือกมาแต่อุบลราชธานีเนี่ยเราคัดเลือกโดยเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะเป็นอาหารคาวหรือหวาน
ครับ อ๋อครับ
แต่เป็นอาหารพื้นถิ่นที่ทำรับประทานกันที่ในพื้นถิ่นในจังหวัดนั้นของอุบลราชธานีก็จะมีอาหารที่ทำยากและกำลังจะสูญหายอันนี้หลักการแรกเลยที่เราดูคำนึงก็คือ
ครับ
อาหารที่มันมีน้อยหาทานยากแต่มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพก็เลยเป็นแนวคิดที่ ให้คณะกรรมการได้พิจารณาร่วมกันด้วยหลักการนะคะ
ครับ
ก็ได้มา 3 เมนูด้วยกันนะคะ
เมนูแรกเป็นอะไรฮะ
เมนูแรกก็คือเป็นวุ้นตาลน้ำกะทิ
วุ้นตาลอันนี้หอมมาก
ซึ่งมาจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นคนตัวแทนนะคะส่วนลาบหมักจองนะคะก็จะมาจากอำเภอนาจรวยซึ่งมันจะมีต้นหมักจองอยู่เขาก็เก็บแล้วก็ไว้ทำทานกัน
อ๋อครับ ครับ
ก็ถือว่าหายากเพราะปีละครั้งเช่นกัน
ครับ
นะคะในส่วนของลาบหมาน้อยหรือเครือหมาน้อยนะคะก็จะมาจากอำเภอน้ำยืนอันนี้ก็จะมีคุณลักษณะของสรรพคุณทางยาแล้วก็เราสามารถหาทานได้ในพื้นถิ่นแต่ยังไม่มีในร้านอาหาร เราก็มองกันพิจารณาแล้วนำเสนอเป็นวิดีโอไปให้กับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมพิจารณาทั้ง3เมนูนะคะก็หลังจากนั้นก็ได้มีการพิจารณาตามหลักเกณฑ์โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิระดับ ประเทศ ของอุบลราชธานีได้ประกาศเมนูลาบหมาน้อยเป็น1จังหวัด1เมนู เชิดชูอาหารถิ่นขึ้นมาตามที่ทราบกันนะคะ
ครับ ครับผมก็มีเกียรติบัตรที่ประกาศอย่างชัดเจนเลยว่ามี3เมนูที่ผ่านการคัดเลือก
ค่ะ
แล้วก็เป็นโล่รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณถูกไหมฮะโล่ประกาศเกียรติคุณว่านี่คือเป็นการที่ยกย่องว่าเมนูของจังหวัดอุบลราชธานีคือลาบหมาน้อยนั่นเองพอหลังจากที่เราประกาศเป็นเมนูของท้องถิ่นละเมนูที่ต้องมีการส่งเสริมแล้วกระบวนการหลังจากนี้ต่อไปเป็นยังไงครับเพราะว่าเหมือนเป็นหน้าที่ต่อไปเลยที่ว่าทางวัฒนธรรมจังหวัดต้องนำเรื่องนี้ไปผลักดันกันต่อเพราะเห็นท่านบอกว่าเป็นเมนูที่ต้องมีการจะต้องทำไงต่อในพื้นที่ได้อาจจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้และก็กลับมารื้อฟื้นเพื่อมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กลับมามีเกิดขึ้นในชุมชนกระบวนการตรงนี้ไปต่อยังไงฮะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ทางสำนักงานได้หารือร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอันดับแรกเราควรจะสร้างการรับรู้ให้
ครับ
คนในจังหวัดได้รับทราบว่าเอ๊ะทำไมเราได้ลาบหมาน้อยเป็นหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูของจังหวัดอุบลราชธานีก่อนนะคะก็มีการ วางแผนในการสร้างประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เรื่องเมนูลาบหมาน้อยให้กับชุมชนแล้วก็ประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีอันที่สองก็คือเราจะพัฒนาเมนูการจัดจานการจัดวางให้นำเมนูนี้มาบรรจุในร้านอาหารซึ่งทั่วไปเราก็ หาคนทำยากแล้ววันนั้นเราจะถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อที่จะให้เกิดเมนูที่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาแล้วจะทานลาบหมาน้อยได้ที่ร้านไหนก็จะขอความร่วมมือไปยัง สถานประกอบการบรรจุเมนูลาบหมาน้อยในเมนูอาหารของสถานประกอบการอันที่สองเราก็จะส่งเสริมให้ ชาวบ้านนะคะ ปลูกต้นเครือหมาน้อยเพื่อจะได้เป็นวัตถุดิบให้สถานประกอบการร้านอาหาร
ครับ
เพื่อจะได้เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยเช่นกันนะคะก็ที่วางแผนไว้กับเครือข่ายสภาวัฒนธรรมแต่ละระดับก็คือเราจะเชิญชวนส่งเสริมในหมู่บ้านก่อน
ครับ
แล้วก็จะส่งเสริมในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพซึ่งเครือหมาน้อยเนี่ยมันสามารถมาทำอาหารและมีคุณประโยชน์ทางยาก็คือเหมือนเป็นว่าดับร้อน
อืม
เป็นของเย็นดับร้อน
ครับ
ก็มีสรรพคุณที่หลากหลายถ้าเรามีวัตถุดิบในการสร้างเราสามารถสร้างสรรค์เมนูของลาบหมาน้อยเนี่ยนอกจากเป็น เครือหมาน้อยเนี่ยนอกจากเป็นลาบหมาน้อยแล้วเรายังทำวุ้นนะคะ
ครับ
เราสามารถเอาวุ้นของลาบหมาน้อยทำอาหารหวานได้ด้วย
อ๋อ นอกจากอาหารคาวเป็นอาหารหวานได้ด้วย
ค่ะก็เราสามารถที่รังสรรค์ เครือหมาน้อยที่เราเอามาคั้นและเป็นวุ้นเนี่ย เอาไปสร้างเป็นเมนูอื่นได้ด้วยค่ะ
อ๋อนี่คือครับ
ก็อยากขอความร่วมมือกับสถานประกอบการและเครือข่ายนะคะร่วมกันที่จะ ต่อยอดให้สร้างรายได้เกิดขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้น่าจะเริ่มเห็นหลายๆพื้นที่น่าจะเริ่มไปหาต้นเครือหมาน้อยมาปลูกกันเพิ่มขึ้นเพราะว่าแน่นอนว่าในอนาคตถ้า
ค่ะ
ร้านค้าเอาเมนูนี้ไปบรรจุ
ค่ะ
ไว้ใน เมนูในร้านละ
ค่ะ
ความต้องการของวัตถุดิบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องการมากขึ้น
ก็จะเพิ่มขึ้น ค่ะ
แล้วก็ราคาด้วยและเป็นการสร้างเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนที่ท่านบอกไว้ด้วยว่า
ใช่
เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนพอมาถึงปุ๊บมาที่อุบลต้องมาทานลาบหมาน้อยให้ได้
แต่ถ้าเรามาร้านอาหารก็มีร้านหมกนะคะ
ครับ
แล้วก็ร้าน ลูกสาวลาซึ่งเรามานั่งร้านแล้วเราอยากทานเมนูที่เขาพูดถึงกันก็สามารถสั่งทานได้ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านวัฒนธรรมได้ฝากถึงผู้ชมสักนิดนึงว่าเรื่องของการเชิดชูหรือการส่งเสริมอาหารถิ่นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ถือว่าเป็นประโยชน์และก็ส่งต่อเชิดชูรวมไปถึงเรื่องของการสะท้อนภูมิปัญญาความเป็นเอกลักษณ์ของชาวอุบลราชธานีอย่างไรบ้างฮะ
ค่ะก็จะเห็นว่าชาวอุบลราชธานีหรือชาวอีสานนะคะจะมีการสรรหาอาหารมารับประทานซึ่งอาหารเนี่ยมันจะช่วยให้สุขภาพดีและมีความสุขในการอยู่ก็คือหมายถึงเราไม่เจ็บป่วยเพราะนั้นก็คือลาบหมาน้อยเป็นเมนูหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมสุขภาพก็อยากให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพได้มาลองชิมลองทานดังนั้นเราที่เป็นเจ้าบ้านเองก็อยากจะให้ส่งเสริมให้ทุกคนร่วมกันหาต้นลาบหมาต้นเครือหมาน้อยมาปลูกและเป็นวัตถุดิบให้สถานประกอบการ ลาบหมาน้อยเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้โดยการเอาใบเนี่ยมาขายให้กับร้านที่ประกอบอาหารเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวมาจะได้ชิมอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยบอกต่อและขอความร่วมมือในการสร้างความเข้าใจว่า ปีนี้เราคัดเลือก1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นเป็นลาบหมาน้อยแต่ปีต่อๆไปเราอาจจะ ค้นหา เมนูที่เราคิดว่ามีประโยชน์และมีมูลค่าต่อไปค่ะ
ครับ ครับผมนี่คือเรื่องราวที่เรามาติดตามนะครับในจุดเริ่มต้นครับเกี่ยวกับเรื่องของ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นเริ่มต้นที่อุบลราชธานีครับให้เราได้เห็นว่าเมนูที่อยู่ในท้องถิ่นที่กำลังจะเลือนหายไปรสชาติที่หายไปเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเจอแต่คนที่สูงอายุหน่อยเขาบอกว่าเป็นเมนูที่หายไปไม่ได้ทานได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งและเป็นสิ่งหนึ่งที่จะตอบโจทย์เรื่องของการสร้างรายได้การท่องเที่ยวในพื้นที่ขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่เราไปดูจุดเริ่มต้นของการเชิดชูนะครับ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดกันแล้วนะครับเรามาถึงบรรยากาศของร้านกันนะครับมาดูบรรยากาศพื้นที่ว่าในร้านที่มีการส่งเสริมเรื่องของการปรุงอาหารนะครับลาบหมาน้อยที่เป็นอาหารในจังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นอย่างไรเราอยู่ที่ร้านลูกสาวล่าแม่ดีและอยู่กับคุณเรนูบุญน้อยหรือแม่ดีสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ว่าเขาใช้ภาษาท้องถิ่น
ค่ะ
อีสานบ้านเฮาคุยกันแบบจะได้ถนัดกันเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ครับผมถามจุดเริ่มต้นว่าการเฮ็ดลาบหมาน้อยบ้านเฮาทั้งคนอุบลบ้านเฮานี่เพิ่นกินเป็นที่ประจำวันบ่ครับ
ก็จะกินเป็นช่วงค่ะ เป็นฤดูกาลที่เห็ดป่าเกิด เพิ่นก็จะกินค่ะ กินไปเรื่อยๆจนกว่าเบิดฤดูกาลเห็ดเบิดเพิ่นก็เซากิน เพื่อว่าเพิ่นจะได้ออกดอกออกหยังน่ะค่ะ
มันเป็นช่วงเดือนใดอาคารเฮาไล่ช่วงมาประมาณเดือนประมาณหน้าฝนแบบนี้บ่ครับ
แม่นค่ะ ตั้งแต่มิถุนามาก็เริ่มกินได้แล้วล่ะค่ะ
มีหน้าจนฮอดประมาณสักบ่เกินหนาวเนาะประมาณ
ค่ะ แม่นค่ะ กันยาตุลานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็คงเบิดฤดูกาลไป
ครับ
ค่ะ เราก็จะเฮ็ดเป็นเมนูประจำร้านแล้วนะคะ ตามฤดูกาลเหมือนกันค่ะ
ตามฤดูกาล คือมาในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ดป่าพร้อมกับการออกไปของเครือหมาน้อยนี่เฮาก็จะปรุงได้ทาน
ค่ะ
ถามรสชาติกันเนี่ยหลายคนก็จะสงสัยว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นจั่งใดมันมีประโยชน์กับร่างกายหรือสุขภาพเฮาจะได้แน่ในความเป็นแบบภูมิปัญญาของคนโบราณเพิ่นว่าจั่งใดครับเรื่องของเครือหมาน้อยแบบนี้ครับ
เพิ่นก็จะกินเป็นยาเย็นนะคะ ประมาณว่ากินเป็นของกินเล่นๆคือจั่งเราเฮ็ดข้าวปุ้นกินเล่นคือจั่งหยังจั่งซี้นะค่ะ ตัวนี้ก็คือกัน บางคนเพิ่นก็กินสามารถกินกับข้าวได้ โดยการที่เพิ่นเพิ่มโปรตีนเข้าไปก็คือเป็นป่นปลาป่นกบอิหยังจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็กินกับข้าวได้ แต่ว่าเราเฮ็ดเล่นๆกินเล่นๆแบบว่าแบบสบายสบายท้องนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีสมุนไพรหลาย ก็จะกิน
รสชาติหลักๆเวลายามเราปรุง
บ่ค่อยเผ็ดนะคะ
เวลาปรุง
เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ด
ก็คือจะบ่เน้นแบบปรุงรสจัดแม่นบ่ครับแม่
แม่นค่ะ ก็จะเป็นก็บ่แม่นว่านัวแรงหรือว่าเผ็ดแรงจั่งซี้นะค่ะ ก็จะกินสบายสบายกินเข้าไปแล้วก็เย็นท้องจั่งซี้นะค่ะ
วิธีการปรุงเนาะนี่เรื่องของรสชาติการกินนี่คือส่วนใหญ่นี่คือมันจะเป็นสัมผัสคือเป็นคล้ายๆคือวุ้น
คล้ายๆเยลลี่
เยลลี่
แม่นค่ะ ถ้าวุ้นมันก็จะแข็งกว่านี้
บ่ถึง วุ้นก็จะแข็งไปเยลลี่
แม่น ค่ะ
คล้ายๆเยลลี่
ค่ะ ก็จะเป็นดุกดิกดุกดิกหนึบๆลืดโลดก็ได้
อืม
ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นกินบางเทื่อเพิ่นบ่ใส่ผักหลายแบบเพิ่นก็อาศัยเลือดโลดนะ <chuckles> แบบว่าเออกลืนโลด <chuckles> เออ
อื ม กลืนลงไปเลย อ๋อ ครับผมนี่คือรสชาติก็คือเป็นรสชาติของการปรุงแต่ส่วนใหญ่คือจะบ่มีรสชาติแต่ลักษณะคือจะเป็นคล้ายๆคือเยลลี่นะครับแล้วก็ปรุงแบบปรุงบ่รสจัด
ค่ะ ค่ะ
อานะครับวิธีการแบบนี้คือเป็นการแบบสานต่อหรือการแบบ ส่งต่อความรู้ในเรื่องของการปรุงการเอาเครือหมาน้อยมาปรุงเป็นอาหารแบบนี้คุณแม่ได้มาจั่งใดครับ
อ๋อก็ เคยกินมาตั้งแต่น้อยแล้วค่ะพอดีอยู่กับยายเฒ่านะคะค่ะก็เลยรู้จักอาหารอีสานพื้นๆบ้านเราแต่เก่าค่ะ
ถ้าเห็นวัตถุดิบแบบนี้แล้วอยู่ในพื้นถิ่นอยู่ในท้องถิ่น
อืม
อยากจะเอามาลองปรุงเบิ่งเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถามรุ่นใหม่ คือประมาณเกือบ30ปีบางคนบ่เคยเห็นวิธีการปรุงถ้าปรุงแล้วเนี่ยต้องจั่งใดแหน่ครับวิธีการแม่ให้เล่าให้ฟังแหน่เมื่อกี้เรามีการสาธิตกันไปแล้ว
อ๋อ
วิธีการเริ่มต้นเรามาจั่งใดครับต้องไปนำไปหามาแล้วได้ใบมาแล้วเราต้องเฮ็ดจั่งใดเพื่อจะได้เป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
บอกให้ฟังแหน่
พอเราได้ใบหมาน้อยกับยะนางมานะคะเราก็มาล้างทำความสะอาดค่ะ เราก็มาจะสิกินน้อยกินหลายก็ กะเอานะคะว่าสิเฮ็ดส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแล้วก็ มาขยำๆแล้วก็กรองเอากากออก แล้วส่วนที่เป็นป่นเราก็เตรียมเราจะใส่เห็ดเราก็ล้างเห็ดมาต้มป่นค่ะก็ใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือลงไปจั่งซี้นะคะ ค่ะแล้วก็ หรือจะให้เปลี่ยนเป็นโปรตีนใช้เป็นปลาเราก็ต้มปลาจั่งซี้นะคะค่ะก็เฮ็ดเป็นป่นปลาออกมา ค่ะหลักๆก็
อืม
ขึ้นอยู่กับป่นนั่นล่ะเอาซื่อค่ะ
ครับ หลักๆก็คือคันเราจะป่นเป็นป่นเห็ดป่นปลาป่นกบหรือส่วนผสมที่เราจะเฮ็ดเนี่ยต้องปรุงให้สำเร็จก่อน
ค่ะ แม่น ค่ะ
แต่ส่วนของน้ำที่จะเฮ็ด
ค่ะ
มาจากของเครือมะน้อยนี่เราจะมาคั้น
ค่ะ
ทีหลัง
ก็
หลังจากคั้นแล้วนี่
ค่ะต้องเฮ็ดป่นไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นจะได้เย็นนะคะ
มี ต้องเฮ็ดป่นไว้ก่อน เย็นอ๋อ
ค่ะแม่นถ้าเอาตอนป่นร้อนๆลงไปก็สิมันจะไปฆ่าหมาน้อยค่ะเพิ่นก็จะเป็นน้ำเลยค่ะเพิ่นจะบ่แข็งนะคะ
ครับผม อืม มีสูตรเคล็ดลับ วิธีการคือต้องเฮ็ดให้ป่นนี่คือเป็นแบบเย็นก่อนแล้วก็จั่งเอามาปรุงได้ทีนี้มีคนสงสัยว่าถ้าเราใส่น้ำน้อยน้ำหลายมีผลบ่ครับแม่
ค่ะแม่น ค่ะ อ๋อมีผลคือกันค่ะ <chuckles>
เพราะว่าคันใส่น้ำหลายมันก็จะเป็นเยลลี่ช้าแหน่
ค่ะ ค่ะแม่นเพิ่นก็ แม่นเพิ่นสิเซตตัวช้า ค่ะ หรือบางเทื่อก็บ่เป็นเลยพู้นล่ะก็สิกินแบบเหลวๆไปตั่ว
อืม
<chuckles>
ทีนี้หลังจากที่เพิ่นมีการส่งเสริมประกาศบอกว่า ลาบหมาน้อยเป็นอาหารที่เชิดชูท้องถิ่นของอุบลราชธานีเปลี่ยนไปจั่งใดแหน่ครับร้านเราก็ถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการส่งเสริมแล้วถ้ามาก็จะมีโอกาสในการทาน
อ๋อค่ะ
เป็นจั่งใดครับตอนนี้คนสนใจหรือผู้สูงอายุคนที่เคยมาทานเพิ่นได้ยินข่าวแบบนี้แล้วมาอยู่ร้านแล้ว เพิ่นให้การตอบรับจั่งใดแหน่ครับ
ค่ะเพิ่นก็อยากลองมาชิมอยู่นะคะเพิ่นก็ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าล่ะค่ะพวกที่เก่าเพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ดีจะไปกรุงเทพไปเฮ็ดหมาน้อยจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็ว่าอุ๊ยกลับมาต้องเฮ็ดให้กินนะจั่งซั้นจั่งซี้นะค่ะ
ก็ถือว่าคนในอดีตหรือผู้สูงอายุหรือคนที่เคยได้ทานในอดีตเองเนี่ยก็จะบอกว่าได้กลับมาทานอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
และก็ให้ถือว่าให้คนรุ่นใหม่บ่ครับเพิ่นได้มาได้ลิ้มรสรสชาติ
ค่ะ
มีคนสนใจบ่ว่าอยากจะเรียนวิธีการเฮ็ดจั่งใดกับคุณแม่แหน่
ก็มีคนถามอยู่ค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่หยังจั่งซี้เนาะค่ะเราก็บอกเพิ่นไป ค่ะบางคนเพิ่นก็ว่าอุ๊ยต้นแบบนี้แถวบ้านแม่ก็มีจั่งซี้
อืม
สิลองเฮ็ดเบิ่งเราก็บอกวิธีเฮ็ดเพิ่นไปค่ะ
อืมครับผม
แต่ว่าเราก็สิต่อยอดโดยการว่าจะมา เฮ็ดให้ออกมาเป็นของหวานประเภทของหวานได้นำ
อืม
เพื่อคนรุ่นใหม่ก็จะได้สนใจกว่าที่ลาบ
คือบ่
ที่เรามีอยู่จั่งซี้นะ
อืมนอกจากที่จะเป็นลาบหมาน้อยที่เป็นอาหารคาวแล้วแม้ว่าตอนนี้จะเป็นปรุงเป็น
ค่ะเป็นคล้ายๆวุ้นตาลนะคะคิดว่าค่ะ
ของหวาน ตอนนี้มีมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในอนาคตก็จะมีการพัฒนา ต่อยอดต่อไปนะครับในเรื่องนี้เอาล่ะสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากมาลิ้มรสชาตินะครับมาทานลาบหมาน้อยรวมถึงอาหารท้องถิ่นท้องที่ใน
ค่ะใช่
อุบลบ้านเฮานะครับถามมาจะมาได้จั่งใดแหน่มาร้านคุณแม่นี่แหละครับมาหม้องใดได้แหน่ครับ
อ๋อก็ อยู่บ้านหนองขอนนะคะ เลยแสนไหมานิดหนึ่งค่ะ ก็จะ พ้อยูเทิร์นค่ะแล้วก็จะมาพ้อร้านครัวลูกสาวหล้าเนี่ยล่ะค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ถือว่าอยากจะเชิดชูและส่งเสริมนะครับให้คนได้รู้จักกันวันนี้ขอบคุณคุณแม่แม่ดีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คืออาหารท้องถิ่นในภาคอีสานของเราที่หลายคนบอกว่าเคยได้ยินชื่อครับ เคยได้ยินชื่อแต่ว่าไม่ได้ลองรสชาติสักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้กลับมารื้อฟื้นกลับมาทำให้คนในพื้นถิ่นได้มีโอกาสได้ลิ้มรสรสชาติกันอีกครั้งหนึ่งและเชื่อได้ว่าเมนูแบบนี้จะสามารถสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับ เมนูนี้นะครับลาบหมาน้อยอยากจะ ถ้ามีเป็น3มิติ4มิติ อยากจะให้ได้ทั้งกลิ่นและรสชาติไปพร้อมกันวันนี้ลาพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ